สวัสดีครับก็พบกับเซลมิน Thorauto คนดีคนเดิมนะวันนี้ผมมากับรถอึดถึกทนอึดถึกทนแค่ไหนเลขไมล์ที่ 230,000 โลพี่นะเลขไมล์นี้เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับผมนะเข้าศูนย์ทุกระยะตรวจสอบได้เลยกับ Toyota Vios 1.5 ตัว MID สีบรอนซ์เงินพี่นะก่อนไปชมรายละเอียดตัวรถผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Thorauto กันด้วยนะครับ มาเริ่มที่รายละเอียดด้านหน้าเลยไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้ไฟ daytime ครบเลยนะที่โคมไฟหน้าทั้งคู่เลยและยังมาพร้อมกับตัวไฟ daylight ทั้งซ้ายและขวาให้ด้วยนะโอ้โหสุดๆเลยคันนี้ไฟตัดหมอกจากโรงงานมีให้นะกระจังหน้าสีเทาเมทัลลิกสวยๆแบบนี้พี่หรูหราเอาการสุดๆพี่นะอย่างที่บอกไมล์แท้รับประกันพี่นะเพราะว่ารถคันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะยันเลขไมล์อยู่ที่ 230,000 โลพี่นะมาต่อเลยนี่ล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานขอบ 15 พี่รักกระดอกยางหนาๆแน่นๆแบบนี้พี่ออกไปพี่ใช้งานได้ยาวเลยแล้วพี่ดูซุ้มล้อก่อนซุ้มล้อแบบนี้พี่ไม่เคยแกะเลยนะพลาสติกไม่แตกนะสนิมไม่มีนะยางมะตอยไม่มีเลยนะแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาครบเลยพี่คันนี้กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทด้วยกันศาสตร์มีให้ทั้ง4บานเลยคันนี้ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะพี่นะมาต่อที่ด้านในเลยโอ้โหหรูหราแบบนี้คุมโทนด้วยกับสีดำนะได้เบาะหนังทั้งหน้าและหลังแบบนี้กันไปเลยนะแล้วก็ดูเบาะนี่ยังเต่งยังตึงนะตะเข็บไม่มีแตกนะดูรอยเย็บ เป็นไงสวยๆเลยพี่หัวมงหัวหมอนมีให้นะแบบนี้ นะมาต่อที่โครงสร้างกัน โอ้โหเป็นไงครับผมนะอย่างที่บอกไปเลขไมล์230,000นะแต่ว่าเครื่องเกียร์ดีโครงสร้างดีเราก็ต้องเอามาขายนะครับผมนะอยากบอกมิตรรักแฟนเพลงนะครับผมนะว่าอย่ามัวแต่ดูเลขไมล์นะครับผมนะเพราะว่ารถคันนี้เข้าศูนย์ตั้งแต่0กิโลมายันอยู่ที่ 230,000 กิโลเลยนะแล้วดูความเดิมนะน็อตไม่มีขยับพี่น็อตเดิมโรงงานหมดเลยดูเพจนี่ปี 2020 ตรงรุ่นนะพี่ปี 2020 ตรงรุ่นนะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลเห็นไหมว่าถึงแม้จะใช้งานมาเยอะแต่ว่าคอนโซลไม่มีรอยซีดหรือรอยแตกรายงานเลยนะที่พักแขนนี่เป็นสี pink gold แบบนี้เลยพี่และตัดตัวนี้เป็นสี pink gold นะเพิ่มความสวยงามเข้าไปนะครับแม้กระทั่งในตัวของยางขอบประตูเห็นไหมว่าไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดเลยเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบๆแบบนี้ไปเลยพี่สวยงามจริงๆนะคันนี้นะสวยงามมากเดี๋ยวมาต่อที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังซ้ายกันบ้างพี่ว่าเป็นยังไง นี่เบาะหนังทรงดีๆแบบนี้เลยนะไม่ทรงไม่ซุดนะครับผมนะและหนาๆด้วยนะแล้วดูหัวหมอนนี่ครับอยู่ครบๆแบบนี้เลยพี่นะมีให้ทั้ง3อันเลยพี่คันนี้คอนโซลกลางสามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยนะแล้วดูนะดูทางขึ้นลงนะไม่มีรอยรองเท้าขูดเลยนะไม่สีถลอกเลยนะพี่ นะแล้วดูโครงสร้างนี้ เป็นไงครับเม็ดอาร์คเรียงเป็นแถวให้แบบนี้เลยนะเม็ดอาร์คเรียงเป็นแถวให้แบบนี้เลยนะถือเป็นรถที่สวยงามมากๆเลยนะล็อกดงล็อกเด็กใช้งานได้ปกติเลยแล้วดูตัวสี pink gold ด้านหลังนี้ก็ไม่มีรอยลอกเลยนะเห็นไหมอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ 100% เลยเดี๋ยวเรามาต่อที่ซุ้มล้อหลังซ้ายกันบ้างเป็นยังไงนี่ดิสเบรกแบบนี้เลยพี่ล้อแม็กอลลอยเดิมขอบ15พี่นะดูซุ้มล้อด้านใน ใหม่ๆแบบนี้กันไปเลยพี่ใหม่ๆแบบนี้ไปเลยนะ เหลี่ยมคมสันอยู่ครบพี่เหลี่ยมคมสันอยู่ครบๆแบบนี้ไปเลยนะไม่มีรอยจุ๊บหรือรอยบุบให้เห็นเลยด้านหลังมาต่อที่ด้านหลังกัน โอ้โหถอยหลังไม่ต้องมีกลัวอะไรเลยได้ในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลัง2จุดนะครับผมนะแล้วยังมีกล้องมองหลัง built-in จากโรงงานมาให้ไฟรับทงไฟรับทีมมีให้แบบนี้เลยพี่ นะมาต่อที่ที่เก็บสัมภาระด้านหลังพี่ นะว่างขวางแบบนี้เลยไม่ว่าพี่จะเก็บเอกสารหรือกระเป๋าเดินทางนะรถคันนี้ตอบโจทย์ทุกการเดินทางเลยนะแล้วฝาท้ายเดิมๆแบบนี้น็อตไม่มีขยับน็อตเดิมโรงงานหมดเลยแล้วมีแผ่นซับเสียงตรงนี้ให้ด้วย นะมาดูในส่วนของตรงนี้กันบ้างเห็นไหมว่าความเดิมของรถคันนี้นะทำไมถึงเอามาขายเลขไมล์230,000พี่เดิมจริงๆนะโครงสร้างเกรด A พี่เครื่องเกียร์ดีมากพี่แล้วดูไฟท้ายเนี่ยโอ้โหคิ้วโครเมียมตรงนี้นี่สวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆนะพี่คันนี้นะเดี๋ยวมาดูที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังขวากันบ้างว่าเป็นไงนี่เบาะทรงหนาๆนุ่มๆแบบนี้เลยพี่นะทรงดีๆแบบนี้ไม่มีขาดนะมีที่ล็อกคาร์ซีทให้ด้วยนะถือว่าเขาเรียกว่าอเนกประสงค์จริงสำหรับรถ Toyota Vios คันนี้พี่นะแล้วมาดูในส่วนของโครงสร้างกันต่อเลย นะคันนี้นี่เม็ดอาร์คเรียงแถวให้แบบนี้เลยนะสวยงามจริงๆนะคันนี้นะพี่สวยงามมากๆนะแล้วดูล็อกดงล็อกเด็กมีให้แบบนี้เลยนะถือว่า สวยนะถือว่ารถคันนี้สวยมากนะเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของคนขับกันบ้างว่าเลขไมล์230,000มีตรงไหนที่มันสึกหรอบ้างไหม พี่ดูตั้งแต่คอนโซลประตูเลยกระจกไฟฟ้า4บานฝั่งคนขับออโต้เซ็นทรัลล็อกมีให้แบบนี้พี่ นะแล้วก็นี่มีระบบการลื่นไถลให้นะก็ปรับพับกระจกไฟฟ้าได้จากตำแหน่งนี้เลยกุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทนะพี่กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทนะดูพวงมาลัยพี่ยังไม่สึกเลยพวงมาลัยยังไม่สึกเลยพี่ได้พวงมาลัยแบบ multi ฝั่งซ้ายด้วยเลขไมล์แท้รับประกันอยู่ที่ 230,000 โลนะแล้วก็ได้วิทยุนะเป็นหน้าจอ touch screen ของ Toyota แท้เลยนะแล้วยังมาพร้อมกับแอร์ออโต้แบบดิจิตอลด้วยนะเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเบรกมือใช้งานได้ปกติเลยแล้วดูเบาะคนนั่งพี่เบาะคนนั่งคนขับ หนาๆเลยนะพี่แล้วดูตะเข็บไม่แตกด้วยตะเข็บไม่ปริด้วยสวยงามมากนะแล้วเบาะปรับสูงต่ำได้ด้วยนะเบาะปรับสูงต่ำได้ด้วยเปิดฝาท้ายในตำแหน่งนี้แล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันได้จากตำแหน่งตรงนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูในซุ้มหน้าขวากันหน่อย นี่ เอียงให้เห็นแบบนี้เลยนะดูซุ้มล้อนี่ใหม่มากๆนะพี่นะไม่เคยแกะนะไม่เคยแกะเลยแล้วดูโช้คเชิร์กนี่ดำเมี่ยงแบบนี้เลยพี่ไม่มีรอยสนิมก่อกินเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างแห้งๆไป แห้งๆเลยพี่เห็นไหม นี่เลยนะไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มหรือรอยน้ำมันรั่วซึมเลยนะแล้วแม้กระทั่งตรงนี้ทนงสนิมไม่มีเกาะเลยพี่ แล้วมาดูในส่วนด้านหลังตรงนี้กันเห็นไหมว่าพี่ไม่มีน้ำมันเยิ้มหรือรอยน้ำมันรั่วซึมเลยนะผมบอกแล้ว Vios เป็นรถที่อึดถึกทนมาก 500,000 โล 600,000 โลวิ่งไปเถอะยังไงก็ใช้งานได้ปกติแล้วดูความเดิมนะเม็ดอาร์เรียงแถวให้แบบนี้เลยพี่มอกมีให้ฝากระโปรงเดิมไม่เคยแกะพี่ฝากระโปรงเดิมไม่เคยแกะนี่โตต้าแท้ด้วยแล้วมาดูในส่วนด้านในกันเห็นไหมด้านในตรงนี้ก็ไม่เคยแกะนะพี่ อันนี้หายสงสัยก็หรือยังว่าทำไมถึงเอาเข้ามาขายนะเลขไมล์230,000พี่ได้โปรดอย่าดูแค่เลขไมล์อย่างเดียวนะดูเครื่องเกียร์ดูโครงสร้างด้วยพี่เห็นไหมคันหน้าไม่เคยแกะเลยน็อตเดิมๆโรงงานหมดเลยดูกาบซ้ายความเดิมของน็อตพี่ ดูความเดิมของน็อตพี่แล้วนี่แผ่นกันความร้อนมีให้แบบนี้เลยเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Toyota Vios 1.5 ตัวมิดปี 2020 สีบรอนซ์เงินเลขไมล์ 230,000 เข้าเช็คระยะยัน 230,000 กิโลเลยพี่ คุ้มมากสวยมากคันนี้นะการเป็นแนนถึงจริงๆราคาดีด้วยนะพี่ 369,000 บาทผ่อนเพียง 6,000 บาทพี่ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยหากสนใจรีบเลยนะผมว่าคันนี้อยู่ไม่นานพี่จัดไป